แล้วก็กวนอูกวนกงครับกวนอูกวนกงน่าจะชอบไฟมากสวยมากครับสวยมากนิ่งๆครับนิ่งๆเจ้าที่แปะกงนิ่งๆครับนิ่งๆใจ ใจครับใจใจ อ่ะบุญเท่ากงครับใจนิ่งๆใจนิ่งๆนะครับใจนิ่งๆแล้วก็ทุกอย่างจะงดงามศักดิ์สิทธิ์ครับ ลำดับที่ห้าผ่านไปแล้วครับ ลำดับที่ห้านิ่งๆนะครับลดน้ำมนต์ให้ทั่วถึงครับ ลดน้ำมนต์ให้ทั่วถึง นะครับลำดับที่หกกำลังรออยู่นะครับลำดับที่หก ฮะ ก็จะสลับแล้วนะลำดับอ่าถูกต้องครับถูกต้อง ครับตอนนี้ก็เริ่มมืดนะฮะก็ ลำดับที่ห้าผ่านไปแล้วคุณเข้ากงถ้าตามลำดับนะลำดับที่หกนี่จะเป็นเจ้าเจ้าพ่อเสือใช่ไหมฮะตัวเล่าเอียถ้าลำดับที่หกตามลำดับนะ จะใช่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูก่อน นะครับดูก่อน ใช่ครับใช่ครับเจ้าพ่อเสือ ตัวเล่าเอีย ตัวเล่าเอียตัวเล่าเอียได้หมดนะ เวลาผมออกเสียงเนี่ยพี่ดำรงเนี่ยแกหันมามองเรื่อยเลย แต่ว่าออกเสียงผิดนะครับพี่ดำรงก็แกเป็น ชาวไทยเชื้อสายจีนอาจจะ ฮอกเกี้ยนเนี่ยผมว่าผมก็อาจจะเป็นไหหนำนะออกเสียงไม่เหมือนกัน
อ้าวไม่ลุยรอบนี้อ่ะ
ครับทำการปิดไฟนิดหนึ่งนะฮะผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องไม่ขวางทางนะให้ออกมาเลยนะครับขออนุญาตน้องๆนะน้องๆนะ ร่วมไม้ร่วมมือกันทำให้พิธีของเรางดงามแล้วก็จะสำเร็จลุล่วงลงด้วยความเรียบร้อย นะครับ เอาละครับไฟได้กลับขึ้นมา ลุกโชติช่วง ด้วย เอาละครับปรบมือดังๆครับนะแล้วก็เจ้าพ่อเสือตัวเล่าเอียครับ นิ่งๆครับศรัทธาไทยสัวเอียครับศรัทธา ศรัทธาเท่านั้นจะทำให้ภารกิจในการรับใช้องค์เทพนะองค์พระพี่น้องร้อยแปดและเจ้าแม่กวนอิมครับ ปรบมือด้วยครับเจ้าแม่กวนอิม ลำดับที่เก้านะครับตอนนี้กำลังรอให้ เปลวไฟนั้นขึ้นมานะฮะ นะครับลำดับที่เก้าจะเป็นองค์พระโชคลาภนะครับถ้าหากว่าไม่มีการลัดคิว นะครับก็จะเป็นโชคลาภชัยซึกเอียฮะ ชัยซึกเอีย โอเคครับไฟนะช่างภาพจับภาพให้ดีนะครับจับภาพให้ดี โอ้โหไฟขึ้นมาสวยมากพระโชคลาภชัยซึกเอียครับ เจ้าแม่สวรรค์ครับ เทียนโอเซียโอนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเจ้าแม่ไทหว่า
ได้ไหมได้ไหมสวยไหม
ไม่อ่ะ หนูถ่ายไม่เป็นหรอกเขาบอกให้หนูมาถ่ายหนูก็มาถ่าย
เอาละครับตอนนี้ยังเป็นองค์สุดท้าย
แฟลชแล้วมันดำอ่ะเปิดแฟลชแล้วมันดำ
ลำดับที่สิบเอ็ดอยู่นะครับ ไฟร้อนนะครับไฟร้อนนะอ่าร้อนมากแต่ว่าด้วยพลังศรัทธาของศิษยานุศิษย์ปรบมือดังๆครับเจ้าแม่ไทวาครับโอ้โหงดงามครับงดงามศักดิ์สิทธิ์ นะครับ แล้วก็จะเป็นเที่ยว เป็นขาต่อไปนะครับเราไม่มีเที่ยวนะเราจะเข้ากองไฟทางเดียวครับ
ไม่อะมัน ใช่มันมันต้องปรับแล้วแหละหนูปรับไม่เป็น หนูมีหน้าที่ถ่ายอย่างเดียวหนูถ่ายไม่เป็นหรอก เดี๋ยวหนูขอช่วยถ่าย